ให้งั้นให้คุณแม่ต้นถามเลย
โดนอำโดนอำ
โดนอำเหรอฮะอืม
โดนอำครับ
ค่ะก็อยากถามแม่เบนนะคะว่า
ถามดีๆนะ
เฮ้ยเอาแล้ว
แล้วผมพูดแทนดีกว่า ก็ประมาณว่านะแม่นะประมาณว่า
ให้แม่เขาถามกันเอง
แกพูดไม่เป็นไง
ทั้งอยากถามทั้งอยากขอแบบยังไง
ฟังก่อนสิ
อปัตติเยอปัตติเทเทนาอปัตติทาอปัตติเทเท โอ้เพลงนี้ก็เต้นเหรอ เฮ้ย
แม่จะขออะไรแม่จะขออะไรฟังแม่ให้จบแม่จะขออะไร
ยังไงคะ ค่ะ
ขอว่า อย่าให้แม่เบนเรียกแพงแค่นั้นแหละค่ะ
ต้องคุยเรื่องนี้ต้อง
เอา
ไม่ใช่
คุย
ล่ะพวกเราโอ้ยโอ้ย
ใครมีมะกรูด
แม่กระดัง
ใครมีมะพร้าว ใครมีลำไย ใครมีแล้วก็
ไม่ใช่งานแต่ง
โอเคโอเค
แค่งานมั่นเฉยๆ
เออ